สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เคลียร์ชัดเรื่องลูกชาย วิลลี่ แมคอินทอช เล่าชัดเหตุไม่ให้ใครเห็นหน้าลูกชายนับ10 ปี เพราะประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ของคนบันเทิง โดยเฉพาะคนที่มีทายาทกับเรื่องที่หลายคนกำลังพูดถึงกันสนั่น หลายมุมมองกับการเปิดปิดหน้าลูกดารา บอกเลยว่าชาวเน็ตแบ่งความเห็นเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเป็นคนสาธารณะ ก็เปิดไปเพราะมีแต่คนเอ็นดู แต่อีกมุมก็แย้งว่ามันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเด็กที่ควรจะได้เลือกว่าอยากให้คนเห็นหรือไม่ จนทำให้คนบันเทิงหลายคนพูดถึงมุมมองดังกล่าว ชมพู่อารยาตอบคำถามชัดเจนว่าตอนแรก เธอเองในฐานะคุณแม่ก็ปรึกษาสามีเรื่องดังกล่าวเช่นกัน สุดท้ายตัดสินใจเปิดภาพลูกๆ ผ่านจากมือตัวเองมากกว่า ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละครอบครัว และในประเด็นเดียวกันหากย้อนกลับไปทางด้านนักแสดงและพิธีกรรุ่นใหญ่วิลลี่ แมคอินทอช เจ้าตัวไม่ให้ใครเห็นหน้าลูกชายคนเดียวน้องวิน นานนับ10 ปี ส่วนเหตุผลนั้นวิลลี่เปิดใจว่า ผมเคารพสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวของเด็ก ในอนาคตข้างหน้าลูกอาจจะไม่ได้อยากอยู่ในวงการบันเทิงแบบเรา ก็เลยอยากให้เขาเลือกเอง เขาอาจจะอยากอยู่แบบเงียบๆ เราเลยเลือกที่จะไม่เปิดเผยรูปเขาเท่าไหร่ ทุกวันนี้ก็ส่งไลน์ดูกันในครอบครัว แต่แค่ไม่ลงสื่อเท่าไหร่ ทางด้านภรรยาก็มีลงบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ